จริง
คือปัญหามันเป็นของสังคม ที่เราพูดนี่เราไม่ได้โทษนายก
ๆ
ครับ
อภิสิทธิ์นะ
ไม่ได้โทษฮะ
อืม
ฮะเราไม่ได้โทษท่าน ปัญหาเป็นของสังคม นะฮะ ทีนี้ความพยายามเป็นของใครล่ะตรงนี้ต่างหากคือประเด็น ผมชี้ว่าความพยายามคืออยู่ที่รัฐบาลก่อน
ครับ
โดยสภาพและโดยการนำมันอยู่ที่
โดยสภาพ
ครับ
ท่านก่อน
อืม
ส่วนความสำเร็จเป็นของใครเป็นของฟ้า
อืม
ผมไม่ได้หมายถึงสถาบันกษัตริย์นะฮะ
ครับครับ
หมายถึงว่ามันมีหลายเรื่องที่เราควบคุมไม่ได้มันเป็นโชคชะตาเนี่ยอย่าไปว่ากัน
อืม ครับ
นะแต่พยายามเดินไป
สุภาษิตจีนนะ ครับครับ
จับมือกันผมเรียนตรงๆคนส่วนใหญ่เนี่ยที่เขารอการนำของรัฐบาลเนี่ย
ครับ
นะฮะจะชื่ออะไรกันแล้วแต่แต่นำถึงประเทศชาติแล้วเดินด้วยกันเนี่ย เขารออยู่ พวกที่เป็นเหลืองเป็นแดง ยังกับหมากับแมวจะเจอเมื่อไหร่จะกัดกันให้ได้เนี่ยผมว่ามันนิดเดียว
ครับ ครับ
นะฮะมันนิดเดียว
ผมว่าน้อยลงไปเยอะนะจริงๆแล้วทุกคนฟังจากภาษาของทั้งสองฝ่าย
ครับ
มันก็มีภาษาที่พร้อมที่จะคุยกันเหมือนกันนะคุยกันในแง่ที่ว่าพร้อมที่จะเข้ามาทำงานเพื่อบ้านเมือง ถ้าจับจุดตรงนั้นได้ผมว่าอย่างอาจารย์แก้วสรรว่ารัฐบาลเนี่ยเราไม่ได้โทษแต่เมื่อใส่หัวโขนแล้วเนี่ย หัวโขนนั้นมีอำนาจมาก แล้วหัวโขนนั้นสามารถชี้นำสังคมได้
ท่านยังไม่ได้ใช้ตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ทุนของประเทศตอนนี้คือระบบนายกรัฐมนตรี ทุนทางสังคมมันมีปัญหาเยอะอยู่แต่ตำแหน่งนายกเนี่ยมันสามารถเอามาใช้ได้มากกว่านี้ รัฐบาล
คุณสุรนันท์พูดเมื่อกี้เหมือนคล้ายๆกับประนีประนอม อย่างนั้นหรือเปล่าครับ
มันต้องคุยกันฮะ
ฮะ
คือผมไม่เห็นด้วยกับการที่จะบอกประนีประนอมแล้ว คดีหายกันไปอันนั้นผมว่ามันจะมีคนติดใจเยอะ
ครับ ครับ
ไม่ว่าฝ่ายไหนนะครับฝ่ายเสื้อเหลืองก็ถูกฟ้องหลายร้อยคดี
ครับ
ฝ่ายเสื้อแดงก็ถูกฟ้องหลายร้อยคดีอันนั้นก็คงต้องว่าไปตามกระบวนการยุติธรรมแต่ประนีประนอมกันในแง่ที่ว่า
ครับ
มันนั่งคุยกันได้ไหมว่าเราจะแก้ปัญหาประเทศชาติร่วมกันได้อย่างไร
ครับ
ใช่ไหมครับในส่วนที่เป็นเรื่องของการเมือง
ผมขอขัดนิดหนึ่งใครคุยกับใครฮะ
ผมว่าจะต้องมีทั้งเสื้อเหลืองทั้งเสื้อแดง
ครับ
และกลุ่มอำนาจ
ใครเริ่ม ประเด็นอยู่ใครเริ่ม
นะ
ใครเริ่ม
คนที่เริ่มได้เนี่ยก็คือคนที่มีหัวโขนไง
นี่ นั่นละ
อืม
คือตรงนี้
คือจะให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเริ่มไม่มีใครฝ่ายเริ่มหรอก คนที่เป็นคนกลางได้คนที่จะเปิดกลาได้เนี่ยคือคนที่ใส่หัวโขนอยู่วันนี้
นี่เป็นแนวทางมีแนวทางอื่นไหมฮะ สำหรับการเปิดกันลาว่าแนวทางนี้ถ้าผมที่ดูในที่ทุกวันนี้ มันต่อสู้กันเพราะไอ้เรื่องนี้
นี่เป็นแนวทางประชาธิปไตย
นะครับ ครับ
ถ้าคนเปิดกลาไม่พร้อมจะทำ ก็ต้องมีการเลือกตั้งเพื่อให้ประชาชนเลือกคนอื่น เข้ามาพร้อมที่จะทำหน้าบทบาทนี้เพราะประชาชนต้องการความสมานฉันท์
ครับ ครับ
ต้องการให้เมืองบ้านเมืองสงบ อันนี้คือแนวทางประชาธิปไตยผมกำลังเกรงว่าถ้าเกิดเราพูดดันไปเรื่อยๆแล้วคนอื่นอาจจะมีคนจากนอกระบบประชาธิปไตยอาสาบอกผมทำเอง
ครับอืม
อันนี้มันจะยุ่งกันใหญ่
ครับ
เราไม่ต้องการเห็นการปฏิวัติรัฐประหารอีกแล้วผมก็ไม่เชื่อว่าทหารต้องการทำ แต่ถ้าเกิดบ้านเมืองถึงทางตันเนี่ยมันจะมีคนที่อาสาเป็นวีรบุรุษส่วนจะเป็นวีรบุรุษได้จริงหรือไม่นะอีกเรื่องหนึ่ง
แล้วผมก็ไม่เห็นด้วยกับการยุบสภาแล้วก็พอยุบไปแล้วเนี่ย ตีกันทุกสนามเลือกตั้ง
ครับ
นะฮะ
ถึงต้องคุยกันก่อนไงอาจารย์
ฟาดกันแหลกหมดไอ้แบบนั้นก็ยุบไปก็หาที่ตายเหมือนกัน
อันนั้นก็ยุ่งเลยล่ะ
อืม
ในช่วงเวลาที่มันยังพอจะมีตำแหน่งที่มันยังพอคิดกันออกเนี่ย ตรงนี้เนี่ยหน้าที่ในการริเริ่มไอ้กระบวนการที่จะช่วยกันทำงานช่วยกันคิดเนี่ย
ครับ
นะฮะตัวนี้ผมว่าอยู่ที่ ท่านนายก
เราถึงผิดผมค่อนข้างผิดหวังอะว่า สิ่งที่ผมหวังว่าเปิดสภา จะดีขึ้นก็คือว่าสิ่งที่คณะกรรมการสมานฉันท์ของรัฐสภาตั้งเรื่องมาเนี่ย
ครับ อืม
จริงๆมันเปิดเวทีให้เริ่มคุยกันต่อได้ แต่ถ้าเกิดพรรคร่วมรัฐบาลหรือพรรคประชาธิปัตย์บอกว่าไม่เอาชะลอมันไว้ก่อนเนี่ย
ครับ
ผมคิดว่าไอ้ประตูหน้าต่างที่มันเปิดสำหรับโอกาสที่จะมานั่งคุยกันเนี่ยมันจะปิดลง
ฮะ
ใช่ไหมฮะแล้วเวทีสภาก็จะกลายเป็น เวทีที่คนบอกว่าเป็นที่พึ่งไม่ได้
ครับ
แต่ถ้ากระบวนการปฏิรูปการเมืองโดยข้อเสนอตรงนั้นอาจจะยังไม่เห็นตรงกันหมดแต่อย่างน้อยเปิดเวทีให้มานั่งคุยกัน
อืม
แล้วก็จะได้เดินไปด้วยกันต่อเนี่ย
ครับ
แก้อะไรที่มันควรจะแก้อย่างที่อาจารย์ว่านะฮะแก้อะไรที่มันควรจะแก้เพื่อที่บอกว่าถ้าแก้อย่างนี้แล้วนะ
ครับ
ผลการเลือกตั้งออกมาอะไรต้องยอมรับนะเล่นตามกติกานะทั้งสองฝ่ายทั้งสามฝ่ายจะมีกี่ฝ่ายก็ตามเนี่ย มันก็ได้เดินต่อได้ผมเห็นด้วยกับอาจารย์ถ้ายุบสภาเลือกตั้งวันนี้ก็ตีกัน แต่อันยุบสภาเลือกตั้งวันนี้ก็ไม่ควรเป็นข้ออ้างของรัฐบาลที่บอกว่าถ้างั้นก็ต้องอยู่ไปอีก2 ปี
ครับ
โดยที่ไม่ทำอะไร
ทนผมหน่อย
อาจารย์นะเมื่อกี้
จะทนอีกนานไหม
คุณสุนันท์พูดว่าไม่อยากเห็นเราไปถึงทางตัน นะมันใกล้อย่างไรอาจารย์ประเทศไทยกับไอ้ทางตันที่คุณสุนันท์พูดถึงเนี่ยตอนระยะห่าง มันประมาณสักขนาดไหนยังไง ในมุมมองอาจารย์
ผมว่ามันยังคุยกันได้นะมันอยู่ที่วิธีแล้วก็อยู่ที่
ครับ
approach
ครับ
นะฮะตรงนี้แหละ ที่ต้องหาทางแล้วคุยกันให้ได้มันไม่มีอะไรตันหรอก ในโลกมนุษย์เนี่ย
ครับ
นะฮะเหลืองกับแดงยังไม่ถึงขั้นยกทัพมาตีกัน
ไม่ตันอะ
ยิงกันตายเป็นร้อยศพมันไม่ใช่อย่างนั้นนี่
อืมอืมครับ
นะฮะเป็นแต่เพียงว่าตรงกลางเนี่ยใครที่จะสามารถสร้างกระบวนการที่เอาบ้านเมืองมาคิดร่วมกัน เรื่องผิดกฎหมายคอร์รัปชันก็ไปขึ้นศาล
ครับ
ส่วนเรื่องที่ความขัดแย้งทางการเมืองถ้ามันเริ่มเย็นลงจะนิรโทษซะ
ครับ
นะฮะ ในคดีความขัดแย้งทั้งหลายนิรโทษไปซะ ก็โอเค
วันที่17เนี่ยคนหวั่นเกรงเหลือเกิน ว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นไหม ฝั่งหนึ่งก็บอกว่ามี 5-6 ล้านชื่อเดี๋ยวจะไปเข้าแถวกันมาเป็นแสนคนอีกฝั่งหนึ่งตอนนี้ก็ระดมรายชื่อเยอะแยะบอกว่าทะลุเกินหลักล้านหลายล้านเดี๋ยวหลายล้านจะมาคนก็เริ่มไม่สบายใจกัน ที่พอดีคุณสุนันท์พูดถึงทางตันคนก็เลยมองเอ๊ะหรือมันจะมาถึงวันที่17นี่หรือเปล่า
คือผมว่าเรื่องนี้อย่า เอาจำนวนมาเจอกันนะ
ครับ
อย่านะ ขอร้องเถอะ นะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเขาจะถวาย ฎีกามีกี่รายชื่อยังไงนี่ก็รับไว้
ครับ
นะฮะ แล้วบอกเขาด้วยจะให้ไปรับเองก็ได้ รัฐมนตรียุติธรรมกับท่านราชเลขาเนี่ยสำนักราชวังเนี่ยไปรับมาเลย
ครับ ครับ
รับเสร็จแล้วก็โปรเซสไปตามทางของมันก็คือว่าส่งรัฐบาล
อืม
รัฐบาลก็ดูว่าเสนอได้ไหม เอาให้มันได้ไม่ได้ว่ากันตามนั้นมันไม่ต้องบอกว่าเฮ้ยไอ้นี่ล้าน
ครับ อันนี้2 ล้านมาปะทะกันไม่ต้องใช่
มาเจอกัน นะฮะเฮ้ยเราต้องรวมกันให้ได้300,000ไปอยู่หน้าสนามเสือป่า
ครับ ครับ
หน้าสำนักพระราชวัง
ครับ
อย่าให้ถึงตรงนั้นต้องทำเรื่องให้มัน ใช้ความสงบเนี่ยสยบความเคลื่อนไหวนี่ให้ได้เพราะมันกระเทือนถึงสถาบันซึ่งพวกเราก็เคารพรักกันอยู่
เคารพแล้ว
ไม่ว่าสีไหน
ครับผม ครับ
นะเพราะฉะนั้น handle with care นะฮะเท่านั้นอย่าทำให้มัน แรงไปกว่าที่มันเป็น
ครับผมครับ
แล้วก็รีบเปิดพื้นที่ตรงกลางผมยังเชื่อนะ
นั่นแหละ
ครับ
รีบเปิดพื้นที่ตรงกลางที่อยู่ในกระบวนการของรัฐสภา
ครับ
ที่แต่ละฝ่ายจะมาคุยกันได้
ครับครับคุณผู้ชมครับทั้งหมดนี้ก็เป็นมุมมองเป็นข้อคิดเป็นข้อเสนอแนะจากคุณสุรนันท์และอาจารย์แก้วสรรครับเดี๋ยว